สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตหนังเข้าใหม่ประจำเดือนเมษายนครับ 65 มีหนังเข้าใหม่มากมายครับ ประเดิมด้วยวันที่ 6 Sonic ครับ The Hedgehog ภาค 2 หนังประสบความสำเร็จเลยมีภาคต่อครับ นี่ครับ The Collector คนพิฆาตคนฮิปเตอร์ ทีมสร้าง จอห์นวิกครับ หนังแอคชั่น นำโดยคริสพาย 6 เมษายนนี้ครับ หนังไทยอีกเรื่องของ GDH ครับ เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ เรื่องที่สองของยาย่าอุรัสยา มาใน ลุคแม่บ้าน มาถึงช่วงสงกรานต์ครับ ต้อนรับสงกรานต์ครับ Fantastic Beasts ความลับของดัมเบิลดอร์ จักรวาล แฮร์รี่พอตเตอร์ นี่ก็เข้า 13 เมษายนครับ 16 ห้าว 19 เดือด หนังไทยค่ายใหม่ครับ หนังจะย้อนยุคในช่วง 80 90 ครับ 16 ห้าว 19 เดือด Lost City ผจญภัย เกาะสาบสูญ หนังได้แชนนิง ไททัม แบรด พิตต์ แล้วก็ซันดรา บูลล็อกมานำแสดงครับ 21 เมษายนครับ นี่ก็หนังไทยอีกหนึ่งเรื่องครับ กล้องสิงสู่ หนังนำโดย นิโคลัส เคจครับ นี่แหละค่ะ นิโคลัส fucking เคจ หนังใหม่ของ นิโคลัส เคจครับ คะแนน Rotten Tomatoes เยอะมากครับ มีคำชมจากนักวิจารณ์เพียบเลย มาถึงหนังสุดท้ายของน้าค่อมและ โรเบิร์ตสายควันครับ บักแตงโม มาในวันที่ 28 เมษายนครับ หนังจะเข้าวันนั้นเลย นี่ก็แซค เอฟรอนครับ โกทองกู ชายพเนจรไปพบกับ ทองก้อนมหึมาครับ เรื่องราว การเผชิญ กับ อดน้ำอดข้าว เพื่อเฝ้าทอง หนังใหม่ของเลียมนีสันครับ action star สไตล์ เลียมนีสันครับ มาใน My Memory 28 เมษายนนี้ ปิดท้ายกันครับ ปิดท้ายเดือนเมษา ท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ